ยังไงบ้างถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดูเดือดเหมือนกันที่ เก้าสิบ นาทีที่ผ่านมาขอทราบความรู้สึกด้วย
ครับก็เป็นเกมที่ อึดอัดเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีโอกาสทั้งสองทีมแต่ว่าเราก็โอกาสมากมายเหมือนกันก็ยัง ก็ยังเหมือนเดิมยังต้องแก้ไขในจังหวะสุดท้ายเพราะว่าเราขึ้นไปแต่ว่าเราจบไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นปัญหาของเราในปีนี้แล้วก็ ผู้เล่นของเราก็บาดเจ็บเยอะด้วยในในช่วงนี้มันก็ทำให้ <coughs> อาจจะมีการ เอ่อ เปลี่ยนตัวแล้วก็ทำให้โมเมนตัมของทีมมันอาจจะหายไปด้วยครับ
ไม่ลูกท้ายถือว่าเราก็ได้แอสซิสต์ไปเป็นจังหวะหนึ่งเรารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราไป ไปปาดบอลเข้าไปข้างใน
ผมไม่รู้ว่าได้แอสซิสต์หรือไม่ได้ผมรู้รู้แค่ว่าก็ดีใจที่มีโอกาสได้ลงแล้วก็ เออได้รับไว้ความไว้วางใจจากบอสที่ ส่งผมลงสนามในเกมนี้ก็ต้องขอบคุณบอสด้วยแล้วก็เออผมดีใจมากกว่าที่วันนี้ทีมสามารถเก็บสามแต้มได้เพราะว่าเรามี เอ่อ โมเมนตัมที่ไม่ดีสำหรับทีมในตอนนี้เพราะว่า มันเรื่องผมว่าเรื่องสภาพจิตใจที่ที่ทำทำให้เราเอ่ออาจจะตกลงเพราะว่าเรามีโอกาสแต่ว่าเราทำไม่ได้แล้วเรากลับมาเสียประตูโดยโดยแบบ ง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ให้ เอ่อโมเมนตัมของทีมอาจจะไม่ดีแล้วก็บวกกับผู้เล่นตัวหลักของเราเจ็บด้วย
ตั้งแต่เราเปิดซีซั่นมาแล้วก็ตอนนี้คือว่าได้ ไปประมาณเดือนหนึ่งละเรา รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าปีนี้ ถือว่าเป็นปีพิเศษสำหรับเจลีกเหมือนกัน
ก็เป็นเรียกว่าเป็นปีที่ <coughs> เออแตกต่างแล้วก็ กว่าทุกๆปีเพราะว่าทุกปีก็ ผมเห็นเจลีกมาก็คือเตะอาทิตย์เว้นอาทิตย์แต่ละแมตช์ใช่ไหมล่ะแต่ว่าปีนี้มันด้วยเรื่องโรคระบาดด้วยก็ทำให้เราอาจจะมีเกมที่มันถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้วัดกันที่คุณภาพของผู้เล่นใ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 น ในทีมว่าใครมีดีกว่ากันแต่ว่า เออในตอนนี้เราก็ เราถ้าให้พูดจริงเราก็เออ สภาพทีมเราอาจจะดู drop ลงเพราะว่าผู้เล่นเรา เราเจ็บเยอะด้วยเอาจริงๆแล้วก็ ก็ทำให้เราอาจอาจจะ เกมของเราอาจจะไม่ได้เหมือนปีที่แล้วแต่ว่าก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราเล่นสามแมตช์ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดในปีนี้ครับ
ขอฝากแฟนขอฝากคอมเมนต์ถึงแฟนบอลมารินอสด้วยแฟนบอลที่ดูอยู่ทางประเทศไทยด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ฝากแฟนบอลมารินอสครับก็ อาจจะเป็นปีที่ยากลำบากหน่อยแต่ว่าพวกเราก็ยังทำหน้าที่ ให้สุดความสามารถครับก็เชื่อว่าเอ่อยังมีอีกหลายเกมแล้วก็ทุกคนในทีมก็พยายามเอ่อมุ่งมั่นแล้วยังตั้งใจอยู่แล้วก็เอ่อจะทำผลงานให้ดีในปีนี้ครับแล้วก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ ไปถึงเป้าหมายเหมือนเหมือนที่เคยทำให้ได้เหมือนปีที่แล้วครับ
欲しいと思っています。よろしくお願いします。
ありがとうございました。
ありがとうございます。